ยายไหมก็ลงมาสวนคือเก่าเลยจ้า อ่ะให้ปลามาเก็บดอกแคนะ ตัวนี้ก็พิลึกดอกแค ที่ยายไหมเฮ็ดนี่เพิ่นเอิ้นว่า โคกหนองนา นี่คือหนองเนาะจ้ะเนาะนี่เพิ่นเอิ้นหนอง หนองคือสระนี่ล่ะ บ้านเฮา หนองสระคลอง เพิ่นเลยเอิ้นโคกหนองนาบางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจบางคนก็รู้บางคนก็บ่รู้เนาะ เป็นหยังคือเป็นโคกหนองนา โคกหนองนานี่หมายความว่าหนึ่งมีสระมีปลา มีมีสระ เป็นหนอง แล้วโคกนี่ไว้ปลูกต้นไม้จ้ะ <laughs> โคก นี่คือโคก โคกหนองนา ต้นไม้ ปลูกผู้เดียวเราไม่ได้นะปลูกซอยดอก เฮ็ดเอาหมด ที่เฮ็ดเป็นโคกนี่ประมาณ ไร่หนึ่ง บ่ฮอดดอกไป ไร่หนึ่งก็ได้ ข้างนี้ยายไหมก็ปลูกกล้วย ปลูกกล้วย แซมกันกับต้นพร้าวต้น มะม่วงซับกันลงไปเนาะจ้ะเนาะ ข้างหลังนี่ก็เป็นเป็นไผ่ ย่างมาเลาะ ยามมื้อเช้าก็ต้องมาเลาะ พี่น้องเห็นบ่ทางพุ่น ต้นจาน แดงจึ้งครึ่งอยู่ ต้นจาน เก่าแก่สมัยเก่า นี่ก็กอไผ่ ไผ่สะดิ่งเพิ่นเอิ้นไผ่สะดิ่งหรือว่าไผ่เหลียงเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า เพิ่นปลูกเพิ่นอันนั้นดีๆเพิ่นสิเอาปุ๋ยเอาหยังใส่นี่ยายไหมบ่ได้ใส่ปุ๋ยจ้ะแต่ว่าก็ออกออกเรื่อยๆแต่ว่า ก็บ่ทันได้เฮ็ดกินดอกเพราะว่า เอาไว้นั่นก่อน เอาไว้ เป็นแม่เป็นนั่นมันก่อน ไกลเติบ โอ้ โห ลักปอกอีกแล้ว กล้วยพี่น้อง สงสัยกล้วยเตี้ยแล้วนี่ มีบ่กี่หวีดอก น้อยก็สุดแล้วล่ะติมองทรง นั่นล่ะอันนี้คือโคก เพิ่นเอิ้นโคกเนาะ มาให้เบิ่งโคก ยามนี้มันก็บ่ได้เฮ็ดนาแล้วเพราะว่าเราเฮ็ดนาปีเนาะ คลองใส่ไก่ใหญ่นั่นล่ะ ลงมาทางลุ่มเป็นคลอง คลองยาวไปทางพุ่น บกหลายเติบแล้วน้ำ ก็เป็นต้นจาน เกิดดี พันพันปานใดก็บ่ตุย อันนี้ก็คือนาจ้ะนี่คือนา มีโคกมีหนองมีนามีนา ฮอดยามนั้นมาอันนั้นบ่ได้ดอก ส่วนมากจะเป็นหว่านแต่สมัยแต่กี้แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็พาดำเอาเนาะ แต่ว่าทุกมื้อนี่ลำบากค่าจ้างค่าหยังก็แพง นี่ล่ะจ้า ไหมพามารอเบิ่ง เก่านั่นล่ะแต่ว่าเปลี่ยนแปลงอยู่เดะแต่ละมื้อ เดี๋ยวเอาไว้ คลิปหน้า เดี๋ยวไหมยายไหมจะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะจ๊ะนะสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแรง ฟ้ารักษาเทวดาคุ้มครองจ้า